สวัสดีวันฝนตกค่ะ วันนี้จะพามาทานเนื้อซี่โครงหมูย่างกันนะคะ หรือว่าคัลบีนั่นเองค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงค่ะ ร้านนี้มีเครื่องเคียงหลายอย่างมากๆเลย ร้านนี้จะย่างบนเตาถ่านค่ะ หอมมากๆเลย เนื้อหมูนี่นุ่มฉ่ำซอสมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดผักนะคะ เครื่องเคียงถ้าเรากินหมดสามารถขอเพิ่มได้เรื่อยๆค่ะ เติมได้ไม่อั้นเลย หมูก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนื้อฉ่ำมากๆเลย เด้งดึงๆเลยค่ะ วิธีการทานนะคะ ก็ห่อผักที่เขาให้มาจะมีใบงากับผักสลัดค่ะ ใส่หมูจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ตามด้วยกระเทียม จิ้มซอสซัมจังค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงที่เราต้องการลงไปแค่นี้นะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆหมูปิ้งบ้านเราค่ะ ถูกปากคนไทยแน่นอน ตบท้ายด้วยแหนงมยอนนะคะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นนั่นเอง เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปใส่น้ำแข็งมานะคะ ใครอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ได้ค่ะ ที่เราสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นรสเผ็ดนะคะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ อร่อยดีค่ะ กินกับหมูย่างเข้ากันไปอีกแบบค่ะ